เบิ่งนะจ๊ะ นี่อยู่ฟาร์มอยู่คลองน้ำอยู่ฟาร์มอยู่ไกลบ้านนี่แหละ ย่างมาบ่ทันได้ไกลอยู่บ่ฮอดกิโลเดะนี่ นี่ต้นอันนี้ล่ะที่เพิ่นมาเกิดอ่ะนี่เขาเอิ้นต้น elder เขาเพิ่นเอาไปเฮ็ดอัน เฮ็ดเครื่องดื่มเฮ็ดหยังอยู่เดะเอาดอกเอาหมากมันมั้งข้อยก็บ่ค่อยสิรู้เรื่องปานใดจ้ะแต่ว่าเห็ดหูหนูเพิ่นสิเกิดนำต้นอันนี้ล่ะ เพิ่นสิมาเกิดนะเบิ่งอยู่นี่ บอกแล้วข้อยก็เห็นโอ๊ยตายน้ำ เว้ยเบิ่งทางแหน่ค่ะแม่ใหญ่ พวกเจ้าเบิ่งดูนะเห็นบ่ นั่นเห็ดหูหนู เพิ่นสิเกิดอะดอกเพิ่นแห้งนะตะเกาะตะแกะน้อยๆนะจ้ะ เพิ่นสิเกิดนำต้นอันนี้ล่ะ ส่วนมากนะว่าที่เพิ่นว่าในตำราเนาะข้อยศึกษาในตำรานะจ้ะ นั่นก็แม่นเหลียวไปไกลๆก็แม่นต้นที่เพิ่นนอนเค็งเนิ่งอยู่นั่นเดี๋ยวจักหน่อยก็จั่งค่อยสิไปเก็บเอาเพิ่นจ้ะนี่เด้นี่เห็นบ่ มาจ้ามายื้อยื้อ ยื้อนำกันค่ะ ยื้อเก็บเห็ดคุณเห็ดหูหนู ยื้อเก็บเห็ดหูหนูโอ้ย ถ้าบ่เกรงใจนี่ข้อยสิใส่เกิบส้นย่องข้อยมาเด้อนี่ แต่แต่แต่ มายื้อมายื้อ โอ้จะว่าข้อยเด้อค่ะ ข้อยยื้อ ข้อยเขย่งขยื้อข้อยโอ้ยตายเปื่อยเปื่อยก็มีอ้าย ตาย เปื่อยก็มีเดี๋ยวข้อยไปเลือกเอาเพิ่นทีหลังก็ได้ดอกจ้ะ มัน ยื้อเอาเพิ่นเนาะ ก็เลยเป็นแบบนี้ละ แค่นี้ละอันนั้นก็ปล่อยเพิ่นอยู่หั่นซะจ้ะ เบิ่งแหน่จ้าเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ อย่างงามเลยพุ่นน่ะ ปาด จ้ะ ก็สิค่อยๆเก็บเอาเพิ่นละจ้าอันใดเก็บได้ก็ เก็บอันใดได้ก็เอาอันนั้นละจ้ะ มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดหูหนูนำยายแอ๋ว งามเหลือเกินสวยเหลือเกิน มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆ นั่นแหละ ตกน้ำซะละข่อยก็ได้ เอาได้เฉพาะอันใด เอาเฉพาะอันใดที่เอาได้เว้าผิดเขาก็ได้เนาะตื่นเต้นหลาย เว้าผิดเว้าถูกอยู่นี่ล่ะปานบ่เคยพ้อเฮ็ดโอ้ยตาย ขาด เพิ่นขาด โทษทีจ้ะขอยื้อหน่อย อันนี้ไกลเกินเอื้อมอีหลีจ้าเอาเพิ่นบ่ได้เบิ่งแหน่เพิ่นน่ะ อยู่กลางน้ำเลยกลางคลองน้ำ แต่ก็สร้างพุ้นจ้ะ บ่เป็นหยัง ไว้เพิ่นประดับธรรมชาติสวยงามอยู่ตรงนั้นต่อไป ข้อยก็จะย่างต่อแล้วนะ นี่จ้ะวิว นี่จ้ะวิวตอนนี้ก็ได้ วิวบ้านข่อยตอนนี้จ้านี่อยู่แถวฟาร์ม แถวฟาร์มนะจ้ะ ย่างต่อย่างต่อ หาต่อไป ปาดปาติโทบักโมบักมี่ ยังมาหลายคักเนี่ยเทนี่ค่ะ พุ่น แต่ว่าไอ้ข่อยถ่ายย้อนแสงเนาะจ้ะเบิ่งเนี่ยเบิ่งจุนี่เบิ่งจุ่มนี่ดูค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นญาติกันอยู่จะว่าเพิ่นหลุด เพิ่นตกลงไปในขี้ดิน ก็มีนี่ก็มีเลยนี่แม่นเบิดเด้นี่ค่ะ แม่นเอาเบิดเอาโลดนี่นี่นี่ทั้งนั้นก็แม่น บาดนี่ก็สิเริ่มเก็บแล้วเด้อค่ะ อุ๊ยโทษทีแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งท่าก่อน ก็สิเริ่มเก็บเอาเพิ่นโอ้มาเปื่อยแท้ค่ะเอาได้อยู่บ่เนี่ย เบิ่งดูโอ้อันนี้เปื่อย ปาด อยู่ต่อไปซั่นเดี๋ยว อันนี้เอาได้อยู่บ่เบิ่งดู ฝนตกหลายๆเนาะเพิ่นก็เปื่อยล่ะ อันนี้บ่ได้เปื่อยเบิ่งดู ที่จริงก็เอาได้อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้อยู่เดี๋ยวเอาไปตากเอาเนาะไปตากเอาเพิ่นไปตากไว้ หยับออกมาจักหน่อยดูค่ะคุณหนามจ๋า คุณหนามคุณหนามขาหลีกทางดิฉันหน่อยค่ะ ดิฉันจะเก็บเอาคุณหูหนูแต่ว่าอันนี้เปื่อยจริงๆนี่เปื่อยอีหลีบ่เอาจ้ะ เพิ่นก็เกิดดีดีเนาะโอ้ยอันนี้เปื่อยอีกแล้ว นี่จ้ะ บ่เอาเพิ่นอันนี้เพิ่นเปื่อยเดี๋ยวเอาเพิ่นวางไว้แถวนี้ล่ะ บ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิเบิดแนว เพิ่นสิบ่เกิดอีกจ้ะเพิ่นเพิ่นไอ้ อุดมสมบูรณ์ เกิดดีปานหยัง อันนี้เปื่อยเด้อนี่ แม่นบ่ เออเอาได้อยู่จ้ะ สิเบิ่งไปทางนี้สก่อนดูค่ะ เก็บเอาคนนี้ก่อน คนงาม คนงาม คนสวย ไหนดูซิคุณเอาได้หรือเปล่าคะเนี่ย คุณจะขาคุณจะเปื่อยนิดนึง ขาเปื่อยนิดนึงจ้ะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยไปตัดเพิ่นออกก็ได้จ้ะ แล้วก็ตากแห้งไว้ โอ้ย นี่แห้งๆนี่ยิ่งดีเด้นี่ โอ้ยตายหลุดมือข่อย โอ้ย เก็บบ่สร้างแท้เนาะแม่ใหญ่อันแม่ใหญ่แอ๋วนี่เก็บเห็ดบ่สร้าง น้ำก็หลายข้อยก็ต้องระวังอยู่เด้อจ้ะ โอ้ยตายมันหยังเนี่ย ป๊อดมันหยังเนี่ยตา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 ย โอ้ยเบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งดู ตายตายตาย ตายแล้ว เกิดมาบ่เคยพ้อใหญ่ปานนี้เก็บต่อเลยจ้ะ เก็บต่อเก็บต่อไม่รีรออะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอันนี้เพิ่นสิขึ้นรานิดนิด เดี๋ยวค่อยไปตัดเพิ่นออกก็ได้จ้ะมันเปื่อยนิดนึงอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยัง โอ้ยตายหลุดอีกแล้ว ใส่ละนี่นี่นี่หลุดใส่ขี้ดิน เลือกเอาอันที่เพิ่นพอเอาได้ อุ้ย โทษทีแต่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เพิ่นไอ้ อุดมสมบูรณ์อยู่ บ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิเบิดแนวเพิ่นสิสูญพันธุ์เด้อจ้ะ เพิ่นหลาย โอ้ย อันนี้ก็สิได้ตัดออก ตัดตรงนี้เพิ่นออกแล้วก็ เอาไปตากเอา นี่จ้ะ เพิ่นแหย่กันก็เพิ่นก็แหย่กันอยู่กะด้อกะเดี้ยเนาะแล้วเบิ่งแหน่ โอ๊ยตาย บ่เป็นหยังเดี๋ยวไป ล้างเอา ที่ เชื้อราที่สปอร์อาจสิเป็นสปอร์เพิ่นหรือจั่งใดก็บ่จักค่ะขาวๆน่ะ ข้อยก็บ่มีความรู้ อยู่ อันนั้นอยู่หม้องเก่าซะ โอ้ย นี่แหมไปล้างเพิ่นออกก็ได้นี่มั้งนี่ดูมั้งโอ้ยขึ้นราเบิดแล้ว เดี๋ยวดู เบิ่งดูเพิ่นขึ้นรา เพิ่นขึ้นราเบิดแล้วตัวนี้ สิเบิ่ง เอาได้อยู่ ล้างเอา เอาที่หม้องไอ้เพิ่นเปื่อยๆนั่นออกก็เอาได้อยู่จ้ะ แต่อันนี้บ่เอาเพิ่นให้เพิ่นกลับไปอยู่หม้องเก่า ปล่อยเพิ่นไว้หั่นละจ้ะอันใดเอาบ่ได้ เลือกเอา อันนี้ก็เอาเพิ่นบ่ได้ดอกจ้ะแม่นบ่ล่ะเอ้ยเอาได้อยู่นี่อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ โอ๊ยตายโทษทีจ้ะบ่ได้ตั้งใจสิไปซนเธอตก โอ้ย เดี๋ยวเด้อขอโทษหลายๆจ้ะ อยู่นี่ล่ะจ้ะ อยู่หั่นล่ะ ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆบ่ได้ตั้งใจ แต่เบิ่งอันนี้จ้ะเอาได้อยู่บ่ เอาได้หรือเปล่านี่ อันนี้เอาได้อยู่ เพิ่นก็เกิดอยู่หม้องไอ้หลืบเนาะเวลาฝนตกมันได้น้ำน้ำก็ขังเพิ่นแม่จ้ะ เพิ่นก็เลย อยู่ในสภาพแบบนี้กัน โอ้ตายโทษทีจ้ะ งามอีหลี แต่คนสวยๆงามๆ ข้อยเก็บไปนี่หลายๆนี่ข้อยก็บ่ได้ว่าเอาไปถิ้มไปขว้างหยังเด้อค่ะนี่ ข้อยเอาไปตากแห้งไว้ ข้อยก็กินซุมื้ออยู่เดะนี่กินเพิ่นซุมื้อ ลาบแหน่ผัดแหน่ ใส่ก๋วยเตี๋ยวแหน่ แล้วก็ ตากแห้งไว้ถ้าให้หมู่นำจ้ะ หมู่เพิ่นอยู่ทางใต้เพิ่นได้บ่มีหม้องสิเก็บ เพิ่นมักกินลูกสาวเพิ่นก็มักกินจ้ะ อันนี้เอาได้อยู่ เดี๋ยวทางนี้ ก็ได้ โอ้ยตาย โทษทีจ้ะ ลืมเบิ่งกล้อง นั่นล่ะจ้ะซุมมันนั่นก็เหลือเพิ่นไว้หั่นล่ะ